คนก็เบาบางลง
สถานีต่อไป หมอชิต ผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนขึ้นไปรถไฟฟ้าขบวนสายสีน้ำเงินได้ที่สถานี Next station หมอชิต
กำลังเข้าจอดหมอชิตแล้ว
หมอชิต
ก็ขึ้นมาก็จะแน่นที่สยามนะมาสักสามสี่สถานีแล้วพอ มาถึงสะพานควายคนก็ไม่เยอะแล้ว อันนี้ขบวนที่ผมลงมานะ ที่ขึ้นมาจากสยาม ผมก็เดินตาม เพื่อนๆเขาลงไป นี่คือสถานีหมอชิตนะ มายืนดูป้ายทางออกนะครับจะไปสวนจตุจักรก็คือต้องไปทางออกที่หนึ่งนะ ทางออกที่หนึ่ง ซึ่งก็ไปทางขวามือ นี่ครับทางออกที่หนึ่ง ก็มีชาวต่างชาติมีนักท่องเที่ยวหนาแน่นทีเดียวนะครับ
ต้องการเดินทางไปสถานีห้าแยกลาดพร้าวไปทางคูคตรับบัตรกับพนักงานด้านนี้ได้เลยค่ะ เรียนผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางไปสถานีห้าแยกลาดพร้าวไปทางคูคตรับบัตรกับพนักงานด้านนี้ได้เลยค่ะ เรียนผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางไปสถานีห้าแยกลาดพร้าวไปทางคูคตรับบัตรกับพนักงานด้านนี้ได้เลยค่ะ
ครับก็ออกจากสถานีมาแล้วครับทางออกที่หนึ่งตรงนี้เลยนะครับ ที่มุ่งหน้าไปสวนจตุจักรนะครับทางออกที่หนึ่ง
พนักงานด้านนี้ได้เลยค่ะ เรียนผู้โดยสารที่ต้องการเดินทางไปสถานีห้าแยกลาดพร้าวไปทางคูคต
ให้ชมวิว บนถนนพหลโยธินนะครับ หน้าสวนจตุจักร เดี๋ยวไปดูอีกด้านหนึ่งนะ ครับอีกด้านหนึ่งเราจะลงบันได นี้ลงไปนะครับแล้วก็เดินเข้าไปก็จะ น่าจะต้องเดินเลย สถานี เอ็ม อาร์ ที ไป ที่อยู่ข้างล่าง เราก็ไปกันต่อเลยครับต้องลงไปที่ ตลาดข้างล่าง ก็จะเป็นคอขวดนิดหน่อยครับตรงนี้เป็น บันไดธรรมดา แต่วันนี้อากาศดีครับ อากาศดีวันนี้อากาศ แห้งสบายไม่เหนียวตัวนะครับ
มาทางนี้ทำไม
นี่ครับผมก็กำลังเดินไป จตุจักรนะครับ เขาก็จะมีลูกศรบอกไว้เลยว่าจตุจักร อันนี้กองเป็นกองโดยการนี้ป้ายนี้นะครับ จากก็ไปต่อต้องเดินผ่านไปทางนี้นะ